สวัสดีครับ วันนี้พวกผมจะมาทำบานอฟฟี่แทนโครงสร้างโลกครับ ต่อไปนะครับผมจะมาแนะนำว่าแต่ละอันมันคืออะไรนะครับผม เริ่มที่แครกเกอร์บดนะครับ คือแก่นโลกชั้นในครับ ส่วนคาราเมลคือแก่นโลกชั้นนอกครับ กล้วยเป็นเนื้อโลกครับ ซอสช็อกโกแลตนี่เป็นรอยแยกต่างๆครับ แล้วก็วิปครีม วิปครีมเป็นภาพเป็นเปลือกโลกภาคพื้นสมุทรครับ แล้วก็โอริโอเป็นเปลือกโลกภาคพื้นทวีปครับ วิธีการทำต่ออย่างนี้เลยครับ
Let's go มาเริ่มทำบานอฟฟี่กันเลยนะครับ
ขั้นตอนแรกนะครับ เรานำแครกเกอร์ที่บดแล้วใส่
ใส่ภาชนะนะครับ เป็นแทนเป็นแก่นโลกชั้นในนะครับ ครับ
ใส่หลายแซบหลายครับ
ต่อไปครับเป็นคาราเมลครับแทน แก่โลกชั้นนอกครับ
ต่อไปจะเป็นเนื้อโลกนะครับ แทนเป็นกล้วยครับ ต่อไปนะครับจะเป็น
รอยเลือด
ส่วนรอยเลื่อนนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นส่วนของภาคเปลือกโลกภาคพื้นมหาสมุทรนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นเปลือกโลกภาคพื้นทวีปนะครับ แทนด้วยโอริโอนะครับ ไปตกแต่งด้วยโอริโอบดนะครับ กับแครกเกอร์ครับ
ต่อไปนะครับจะเป็น ขั้นตอนการกินนะครับ
การกินนะครับ
ทุกคนตักคนละคำตักตักลงไปให้ลึกนะ เอา
เอาให้ลึกเลยนะ
เฮ้ยเป๊กพี่หรือพี่วะเนี่ย
ลึกเลยแครกเกอร์
พี่วะเนี่ย
สามสองหนึ่ง อือหือ อ้าวอุ้ย
ไม่ขอกินคำหนึ่ง
นี่ครับ ไม่เหลือนะครับ
พวกผมขอเอาการเสนอเลยครับผมครับ
ครับ